มาสำรวจที่หน้ากันครับพี่น้อง พาน้องคำผางมาสำรวจ
บ่ได้มานาโดนตั้งแต่อีแม่มาพู้นบ่ได้ออกมานา
อืม น้ำจนเต็มสาที่เต็มสาละ
แม่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เขากับยูน่านะครับ ออกมาหาเลาะเบิ่งเขานะครับ มาหาเก็บในอยู่ต้องกินนะครับ ตามวิถีธรรมชาตินะครับ เข้ากับมากับน้องผางนะครับ สวัสดีครับน้องผาง
สวัสดี
โอ้ใส่กระยังเลยเนาะ งาน มาตะลงกับมีแนวได้รถ
หอย
หอยเลยครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้
มาเลาะเบิ่งนาเบิกข้าว เบิ่ง
ลงคลิปลายมือนะครับพี่น้อง ติดภารกิจหยังหลายอย่างเลยครับพี่น้อง อยู่กับลูกนะครับไม่ได้ไปไสเลย เพราะว่าแม่เราก็ ไปเฮ็ดเวียกนะครับเฮ็ดธุระของเรา ผมกับน้องผางก็อยู่บ้าน วันนี้เราอยู่บ้านนะครับ ก็ได้ แวบออกมาหน้านะครับ มาเบิ่งไห้เบิ่งหน้า มื้อนี้ก็ได้มาออกออกมาหน้าน้ำกันนะครับสองคน ผางไม่ได้ออกมาหน้าด่วนปานใดหรอกแต่อีเมียมาผุนบ่เหรอ
เดี๋ยวอีแม่มาพุ่นละบ่ได้ออกมา
โอ้เขา เป็นเขาเคี้ยวหัวนะพัง
แม่น ออกมันสูงแรงอะ
เขาจึงสูงแห้ง
เอาแล้วออกมา
มีปูอยู่เด้นี่ทางเอ๊ะหอย นี่เด้
มันตายแล้ว
ตายบ่
อืม เนี่ยมันหลายนะ
อืม
เพราะอีเป็นระเบิดดับศูนย์แบบโลกเลย
เนี่ย
แม่น
อย่าหลายหลายเลยครับพี่น้อง อย่าทางใดคืออยู่ทางอุดรบ่ นี่ มันก็แบกบุกจก ลงทงนะครับ น้องผาง
ศูนย์
ศูนย์
เหมือนมือ
เมียเราก็มาสามเขาอยู่ ลกหญ้าเขานะครับ เมื่อวานผมก็มาออก มาตัดหญ้ากันแท้นะครับ เขากำลังงามนะครับพี่น้องหญ้าก็งามเขาก็งามนะครับ เออ
สมบูรณ์ทุกแบบ
เออ
สมบูรณ์ทุกอัน
มันจะมีปูเด้ บางคนตัวบางใดป่าขึ้นได้ผ่าน
สิ สิ
แม่น ป่าสิขึ้นเนี่ย
เออป่าที่ย่าพุดเอาไปให้ย่านะแซ่บๆเลย
เออ มันป่า ห่าเด้
ก็อ่อน
ลมบ่
หล่ม
ลมได้รถไถไงไถ
นะ โคตรหล่มเลย
เออ
คุณนาย
โอ้จะเกี่ยวยางลงไปยังเนาะ
หึ
เกี่ยวยางลงไปยัง
ย่างมาบุก
<laughs>
เนี่ยมาสามนี่เด้
เออ นี่ไอ้
ให้นี่งามมากเนาะ
นะ
ให้นี่นะ
เอองาม นี่ ไอ้มาอัดนี่ อัดปองมันหัว หัวมึงนี่ละ
อืม
อัดปองมันหัว
ปีกายนี่ก็ให้นี่แหละแม่นงาม
งามบ่
งามงาม ให้นี่เกี่ยวไม่แค่เลยปีกายนี่
มันบ่
แม่น
ไอ้เนี่ย
ให้นี่แหละ เกี่ยวนะ
มาสำรวจที่หน้ากันครับพี่น้อง พาน้องคำผางมาสำรวจ
บ่ได้มานาโดนตั้งแต่อีแม่มาพุ่นบ่ได้ออกมานา
อืม น้ำจนเตรียมสาที่เตรียมสาแล้ว
แม่น ฝนตกมาแป๊บเดียวก็น้ำขึ้นหลายแท้หลายว่าเนาะ พุ่นน่ะป่าอ้ายพุ่นนะมีแต่ป่าอ้าย
เอ่อ
ลูกป่าว่ะ
แม่นป่าธรรมชาติด้วยครับ
อืม
ต้องไปหา เก็บผักปะ
ไป
ไปทางเลย มันหกด้วยเหรอเขาในตัด
มา ให้ว่าจะอ้อมลงไปได้ มันก็บ่หกปานใดนะ มันย่างลง
แม่นบ่บ่หก
แม่ เอาก็ย่างลงหั่น หกปะล่ะ
หกแล้วเนาะ ไป
ไปซั่น
เดินกลับไป บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ตะเวนคำค่อย
เดินไปเอามะม่วงก่อนเลย
ฮะ
มะม่วง เดี๋ยวได้มะม่วงของกิน
มันบ่สมเด้บักม่วง
ไม่ส่งมา
บ่ ม่วงผสมเด้อ
โอ้ยก็งามคือกันให้เลย
ฮะ
ให้นี่ก็งามคือกันแต่บ่สุกนะ
อืม โอ้ นี่แบกบักจกคือเหรอ
คือบ่
ฮะ
คือบ่
ปั่นกันแท้หน้าเป็นบ่
เป็นอยู่อยู่บ้านนะ
ฮะ
ก็เคยปั้นอยู่
เห็นบ่
เคย
แท้วะ
แท้ ระดับน้องผางแล้วเฮ็ดได้ไม่ทุกอย่าง
มันอยากแบกบักจกนั่น
โดนแล้วบ่ได้แบก
อืม
ตั้งแต่ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงมาบ้านก็บ่ได้ปั้นเฮ็ดเลย ส่วนหลายก็บ่ได้ปั้นนะ
อยู่บ้านเขาใส่อันยังก็ผัวมันบ่ปั่น
ฮะ
ใส่ผัวมันบ่ปั่น
แม่น
ฮะ
แม่น เวลาถางหญ้าคะน้าก็เอามีดถาง
<laughs> โอ
เอามีด้ถางบ่ได้เอาจักบ่ได้เอาจักตัดหญ้าเด้
นี่
มีดถางไปเซาะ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 ไป
ไอ้มาตัดทีละข้าว สองมือทีละ
มันดีตัวนี้มีตัดหญ้าตัดเนาะไวๆเนาะตัดแล้วไวอันนี้เลย
โอ้มันไว้
มืดมือก็บ่เลี้ยงเอาธงนึงเนาะสัดสัดสัดไป
โอ้สวยสิแล้ว
เอามีดถางไป เฮ็ดจั่งซั้นแหละ
มันก็บ่ได้ทันกินแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง หน่อไม้หน้ายาเตี้ยนะครับ
บ่รู้ว่าสิมีบ่
เนาะ ไปเบิ่งนี่พี่น้องเขางามๆเลยปีนี้ ฝีมือน้องผางนะครับ <laughs> น้องผางมาซอยเบิ่ง <laughs> เอาฝุ่นเอานี่มองมองเอาฝุ่นมาลงพี่น้องสีงามนี่
น้องผาง แม่นงามแฮง
ตรงนี้
ฝีมือน้องผางเองน้องผางหมายความว่าน้องผางมามานั่งเบิ่งมาให้มานั่งให้กำลังใจ
ปลา
<laughs>
<laughs> ฮะ คือ
บ่ได้กินแกงหน่อไม้ก็โดนแล้วเดะ
เออ
ตั้งแต่หามื้อนั้นพู้นแหละ
ฮะ
มื้อนั้นก็ได้บ่หลายดอก บ่ได้กินโดนแล้ว
เอามาจบไปไว้ครับพี่น้อง
โอ้มักสีดาง่าย
ฮะ
แฮ่งเป็นหลายปีนี้
เปลี่ยนแล้ว
พู้นน่ะอ้าย เต็มไปเบิดพู้น
สีดาพันเอ่ออิหยัง
ป๊า
หงเป่าซื้อนะครับใจแดงเนี่ย
คือดกแท้
ฮะ
ดกเนาะพู้นน่ะ
อันนี้ผมเอาพันมันนำมาบด
เป็นหมดทุกงามทุกต้นเลย
หงเป่าซื้อ เอาไว้ใต้เตียงนะครับ
เดี๋ยว
แม่เอาไว้ใต้เตียง ไปเข้า นะ นั่นยาเตียครับ เพราะว่าก็อยู่น้ำแม่นะครับพี่น้อง
ฉันว่าอยู่นำย่าอยู่นำอา
ฮะ พี่ก้อง ไป
ไป
อย่าเฝ้าลืมกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่ค่อยได้ลงคลิป
แม่น
มันบ่ค่อยมีเวลาอีหลีเด้อครับ
แม่น
นะ
แต่ละมื้อก็มีแต่ เอาลูกเบิ่งลูกบ่ค่อยได้ไปไสเนาะอ้ายเนาะบ่ค่อยได้สายคลิปไปไส มื้อใดที่ยามเลาว่างก็จั่งค่อยได้ไปสายคลิป
อยู่นำกันกับมุนอุ้ยปุ้ยนะครับ
แม่น
สามพ่อแม่ลูก
แม่น
ฮะไป เงาไปเลยเฮาเรียวๆไปเลยเบิ่ง
บ่ได้ลงคลิปก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง
เรื่อง
เอฟ ซี <laughs> จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผางกับอ้ายมาร์คแหน่ บรรยากาศยามแลงฮ้อนหน่อยเนาะ ถึงได้แดดกับบ่ฮ้อนเพราะว่ามันมีลม ลมเย็นสบาย เลาะทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศยามแลง
หน้ายาขาวยาเตี่ยมันสีดำมาได้ผ่าน
อืม
หน้าตรงนี้
เพิ่นจะดำบ่ไปทุ่งไร่เลยแม่นบ่
เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดำใส่เพิ่นเข้า ทำหน้ายาสายห้าอยู่ตรงนี้
แม่น อันนี้ ฝั่งนี้แม่น
หน้าเข้า
นายาสายหาฝั่งนี้แม่นนา ไอ้มาด ปีนี้สิมารับจ้างนายาสายหาบ่ปี
เอออย่างไง
ที่กายนี่เพิ่นดำแต่น้องผานี่น้องธันวาก็เลยบ่ได้มาดำแต่เพิ่นได้กล้าเพิ่นก็ยาวแล้ว
ก็นี่นี่ครับ
กล้าเพิ่นก็ยาวยาวเลย ยาวแล้ว เอ้าเตาถ่านนี่หยังมันเป็นจั่งซี้
เตาผี
ฮะ
เตาผีเป็นเตาอบโอ้ย
เอ้าเด็กแฮงแท้
เป็นเตาอบ
ติ
แม่น
นี่ล่ะ
เนาะ
มีอยู่ไหน
นี่วะ เอานอกไก่ทางพุ่น
อ้าวภาพคุณน่ะ
เอานี่ก็ได้ เอาข้าวได้แกง
อยากได้หน่อตัวนี้นะ
เอาไหมเอาไหม
แต่จะลองไปเอาอันนี้มันยาวนะสีดำนะ
มันยาวเหรอ ระวังนะ เอานอนเลยละเตอ
นี่เด้อสองหน่อนี่เด้
ระวังเด้อ อึ๊บ
อ๋อเท่านั้นเลยค่ะ
ฮะ เอาเดี๋ยวยิ้มวะ
อ่ะสอง เอาไปยังไม่อีก อ้าว นี่ อ่ะพอละ
ไป
ขึ้นนี่ก็ได้เนาะ
อ่ะ อึ๊บ
ได้ละ ฉันนี่อยู่บ้านยังบ่ออกเลยนะ
เอ้าเป็นหยังที่ยังบ่ออก
ฮะ มันดีบ่ค่อยส้มได้ดีแยกพวกมัน
อืม พุ่นน่ะ เต็มเลยพุ่นน่ะ
อืมแต่ว่ามันบ่มีเนาะ
ให้มันอยู่บ้านบ่เหลืออันบ่ มันซุ่มเนี่ย
แม่น คัดกะยา
อืม
อยู่บ้านจั่งใดก็ฮอดยามหาหน่อไม้กะแสนแหละ
อืม
หน่อไม้กะแสนสิแบ่งสีผักมาให้น้องกินแต่ไกล
อืม
เดี๋ยวมันก็ออก ถ้าอยู่บ้านก็ยามสิก็กินแต่แกงหน่อไม้นี่แหละ
อืมดำหน้ามันบ่
แม่น
ซุมื้อ
ซุมื้อ ไปตลาดก็ไปยากเดะยามนี้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็สะพานก็ไหลไปแล้วก็แฮ่งยากปานนี้
เสียงหน่อไม้แล้วว่าติ
แกงหน่อไม้ แกงเห็ด ต้มบักหอย
ยิ่งปลานี่มีปลา
ถ้ามีปลาก็ปิ้งปลา แจ่วปลา ป่นปลา
ไก่ก็โดนๆเที่ยแม่นบ่
ไก่ก็บ่ค่อยกิน บางทีก็เอาไว้ขายนะ แบบมันก็บ่ บ่ บ่ค่อยกินอ้าย
นี่
แม่น
บ่ค่อยกินว่าติ
แม่น เอาเราเมือแล้วกินดุ
เอาบักเที่ยวลาบปากเล่นบ่
แม่น
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ได้ค่อยกินดอกว่าติ
แม่น ไก่หลายอยู่ อีแม่เลาเลี้ยงเป็ดอีก
เรื่องแล้วบ่ตอนนี้
เลี้ยง
เรื่องไว้ท่าซันว่าบ่
เลี้ยงให้แถวซันว่า เดี๋ยวซันว่าเมือเลยอะ ปิ้ง ปิ้งเป็น เขาคำนางเมื่อเมื่อกี้นี่ก็ขาดอยู่
ขาหยังขาไก่
แม่น
จ้ำแจ่วก็แซ่บต้ม พริกแกงบ่
แม่น แกง ไอ้ป๋าอยู่บ้านวะ
บ่อยู่อยู่บ่
เอิ้นเลาเข้ามากิน แกงหน่อไม้
ห้อง อาหารโปรด
กินทุกมื้อเลยก็ได้สำหรับน้องผาง แต่ย้านนกท้องเสีย
นี่ ย่างไปเบิ่งข้าว กาหน้าเพิ่นเด้อ ไหน
อืมได้ผักอีตู่มาพร้อมตัวนี้
เออเดี๋ยวอีตัว
เออ มันผักอีตู่ปะ
อือ แม่น อีตัว
น่ามาแข่งขมมาแกงซะอีก เก็บเอามาแข่งขม อยากกินหยังก็ได้กินดูสินะ
หากินง่ายเนาะ
แม่น หากินง่ายสาเหตุที่บ่คิดฮอดบ้านแรงก็คือ อยู่แบบชีวิตแบบบ้านบ้านจั่งซี้แหละ มักชีวิตแบบซี้ มักหาแบบซี้
นี่ก็เกิดแข็งนี่ดิ
ชีวิตบ้านบ้าน
แข็งหน่อย
มันมีเตี้ยก้นพอดีนะ
อืม
น่ะ ก้นมันละ
คน
ไป
โดนแล้ว
ย่างไปดอกให้เออ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮา บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ หาโมงกว่าๆ
เฮ็ดอิหยัง
นี่เฮ็ดอิหยังบ่ เฮ็ดอิหยัง
เห็ดเฟือง
มันมีเฟืองได้อยู่เนี่ย แม่นบ่
อืมเฟืองแม่น นี่เด้เห็ดเฟือง แต่มันมีดอกเดียวนะ อือเห็ดเฟืองอะ
มีเสื้อ บักฮู้ เป็นตะไคร้เหรอ
เอาบ่ ยาเตี้ยออกมาหน้าอยู่แบบ
อืม
ยาเฒ่าว่ามันอยู่หน้าบ่
เข้าเลยไปแล้ว
เข้าไปแล้ววะ
อันนี้เข้าบ้านแล้วล่ะ ยังก็งามคักแล้วนี่
แม่น
พี่น้องมันเฮา มันเฮาก็เริ่มงามละ
น้องว่ามันงามก่อนปีกายนี้
งาม งามกว่าปีกาย
ขนาดปีกายนี่บ่ได้งามก็ยังมีหัวใหญ่
ปีกายขี้ลายกว่านี้
แม่น ต้นมันจะเหลืองหมดเนาะปีกาย
อืมปีกายมันแรง มันเน่าแต่ที่แรกพู้นตัวฝนแรกๆ
อืม
ไปเอา เดินทาง กลับ ยังเหรอเธอ งานบกบอบบ่
อืม ยังบวชปีกายนี่
หึ
ยังบวชปีกายนะปีนี้มันยังขึ้นมาอยู่
อ่ะ เก็บยังน้องผาง
เก็บมาแข้ง
โอ้ มาหน้ารุ่นอะไร พุ่นนะ
ได้หอยนำ ได้ผักมาแข้ง
ไม่ต้องไปตลาดเลย
บ่บ่ไหวแล้ว
พริกที่บ้านเฮาก็มี
แม่น ผักอีตู่ก็มี
กล้วย นกกล้วยดังไปปลูกไว้
ก็ได้
นี่ นี่เด้ ไอ้มาฝังไว้นี่ เมื่อตัวนี้มันตายไป มันตายหรอวะ ว่านี่ ตายแล้ว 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 อืม มันคงเรียกพุทธิ ดกขาดเลยวะ
แม่น
ไป เดินทาง
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน พ้อกัน อี พี หน้า พ้อกันอยู่บ้านน้องผางสิแกงหน่อไม้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย